สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนะคะ ตอนนี้แม่อุ๋ยพ่อแบงค์นะคะ และต้นข้าวอยู่ที่ Orange Pool Villa นะคะชะอำค่ะ เดี๋ยวเราไปพาให้หมาเราลงจากรถก่อนนะคะทุกคน
ต้นข้าวสุดหล่อมาแล้วจ้า วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศการมาพักที่ Orange Pool Villa ชะอำกันนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศ Pet Friendly ที่แม่อุ๋ยมาพักแล้วประทับใจมากๆ จนต้องขอเจ้าของเนี่ยทำคลิปรีวิวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์รอบๆบ้านพร้อมกับต้นข้าวเลยนะคะ บ้านหลังนี้ก็รั้วรอบขอบชิดดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับพ่อแม่ที่มีน้องหมามาด้วย หรือมีเด็กๆมาด้วยก็จะสบายใจไปหนึ่งเปราะเลยค่ะ มีบันไดขึ้นไปชมวิวที่ดาดฟ้าด้วยนะคะ บรรยากาศบนดาดฟ้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็จะเห็นวิวภูเขาท้องฟ้าและเห็นสระว่ายน้ำที่แนะนำเลยถ้าใครมาพักเนี่ยต้องขึ้นมาชมวิวและถ่ายรูปบนดาดฟ้านะคะ
เป็นมุม
เป็นบ้านพักตากอากาศที่เงียบสงบเป็นส่วนตัว แถมยังใกล้ทะเลชะอำอีกด้วยค่ะ ลงมาจากดาดฟ้านะคะ อ้อมมาด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำที่นี่น้องหมาลงเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยสระว่ายน้ำเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ น้องหมาตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถลงเล่นพร้อมกันได้หลายๆตัวเลยนะคะ มาเดี๋ยวต้นข้าวจะพาเราไปทัวร์ในบ้านกันต่อเลยนะคะ เข้ามาดูห้องนอนห้องแรกก็จะเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ มีเตียง king size เนี่ย2เตียงต่อกันเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวแอร์เย็นฉ่ำตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตามากๆเลยและห้องพักของที่นี่ก็จะมีบริการไดร์เป่าผมให้ทุกห้องเลยนะคะ
แต่
เป็นอะไรที่เตรียมพร้อมสุดๆ แล้วก็มีครีมอาบน้ำให้แต่ละห้องด้วย เรามาดูห้องถัดมาเลยค่ะ ก็จะเป็นโซนครัว ซึ่งมีแก้วอุปกรณ์ครัวครบครันมากๆเลยนะคะ เป็นครัวสไตล์เกาหลี มีโต๊ะอาหารถัดมาก็จะเป็นมุมโซฟาและมุมร้องคาราโอเกะนะคะตัวแม่อุ๋ยชอบสัดส่วนการจัดบ้านมากๆ
ส่วน
แล้วก็สไตล์ตกแต่งที่สบายตาโล่งค่ะ และนี่ชอบมาก มีที่นอนสำหรับน้องหมาและชามคานอาหารด้วยมีน้องหมามากกว่า1ตัวก็แจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ
ใคร
เขาจะได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับน้องให้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องนอนห้องอื่นๆค่ะ มีห้องน้ำส่วนกลาง แล้วก็ห้องนอนห้องนี้ก็เป็นห้องอีกหนึ่งห้องดูต้นข้าวแอ๊ะเก๊กรอหน่อยใครอยู่ในกระจกหน้า หล่อน่ารักจริงๆนะคะข้าวหมาด็อกแดกพรีเซนเตอร์พาทัวร์บ้านของเรา
ต้น
ห้องนี้ก็สวยน่ารักอีกอย่างหนึ่งที่แม่อุ๋ยชอบสำหรับบ้านนี้ก็ในบ้านเนี่ยกลิ่นหอมทุกห้องเลยนะคะ
คือ
เขาจะมีตัวปรับอากาศปรับกลิ่นให้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างใหญ่นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอุปกรณ์ครบค่ะ มีครีมอาบน้ำให้ทุกห้องเลยแม่ฮะพาทัวร์บ้านเสร็จแล้วเราไปชวนทุกคนมาเล่นน้ำกันดีกว่าฮะข้าวอยากตัวเปียกแล้วฮะแม่ฮะป่ะเดี๋ยวเราไปชวนลุงลุงป้าป้ากับพ่อแบงค์
แม่
มาแล้วลูก
มาว่ายน้ำกันดีกว่านะคะ
มาแล้วเนี่ย ดูป้าป้าทำอะไรกันลูก ว้าว ทำอะไรกันครับ โอ้โห ดูท่าป้าอ้อย ยิงสนุกซะก่อนนี่ โอ้โห เล็งมั่วมาก มั่วจนลงอ่ะ สุดยอดอ่ะ
ข้าวว่าข้าวลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับแม่ครับ ข้าวลืมเช็คอินครับ เดี๋ยวขอหาที่เช็คอินปั๊บนะครับ เช็คอินตรงไหนดีนะ มองไหนดีนะดมก่อนดมก่อน ตรงนี้น่าจะเข้าท่าเอาเลยแล้วกันนะแม่นะ สบายตัวละครับ เช็คอินแล้วเรียบร้อยแล้วไปเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะอ้าวข้าวไหนบอกจะไปเล่นน้ำ ก็คนเอาแต่เล่นสนุกอะครับข้าวรอนานแล้วข้าวร้อนนะครับ พร้อมเล่นน้ำเมื่อไหร่ค่อยตามข้าวแล้วกันนะครับ ข้าวจะรออยู่ตรงนี้แหละครับให้หมาเราแอบมาหลบร้อนหน้าเอ็นดูแท้มาได้เวลาแล้วลุงลุงป้าป้าพ่อแบงค์นะคะ เลิกเล่นสนุกกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นสระว่ายน้ำกันดูต้นข้าวดูท่าทางอยากจะลงสระว่ายน้ำเต็มที่เลยนะคะ ที่นี่ก็น่ารักมากนะคะ เตรียมมีทั้งห่านนะคะ แล้วก็มีลูกบอลลอยที่เห็นลุงทอมกำลังพยายามใส่นั่นอยู่ก็คือหางนางเงือกนะคะ
และ
ที่นี่เขาก็จะมีหางนางเงือกเนี่ยให้เราใส่เล่นน้ำใส่ถ่ายรูปด้วยนะคะ มีทั้งแบบหางสั้นหางยาวนั่นไงลุงทอมใส่ไม่ไหวแล้วถอดนะคะ
ข้าวว่าหางนางเงือกมันไม่เหมาะกับลุงทอมเท่าไหร่นะครับ
แม่ก็ว่างั้นแหละลูก แล้วก็ถึงคิวต้นข้าวเล่นน้ำแล้วก็เล่นสไลเดอร์กันแล้วนะคะ ต้นข้าวเป็นน้องหมาที่ว่ายน้ำเก่งนะคะ แต่ก็โชคดีอย่างนะคะ เขาจะไม่ลงสระน้ำเองถ้าคนไม่พาลงนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นและพาต้นข้าวเล่นสไลเดอร์ว่ายน้ำกันเลยนะจ๊ะ
โอเค มา เก่งเก่งจังเลยอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะลีลาการว่ายน้ำและเล่นสไลเดอร์ของต้นข้าว ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทริปการมาเที่ยวพูลวิลล่าครั้งนี้เนี่ยก็สนุกสุดเต็มที่กันทั้งคนและน้องหมากันเลยทีเดียว เพราะหายากมากๆเลยนะคะ บ้านพักพูลวิลล่าที่จะอนุญาตให้น้องหมาเนี่ยค่ะ ลงเล่นน้ำในสระว่ายน้ำได้ ตอนนี้ต้นข้าวก็คือ
บ่ไหวแล้วครับ ต้นข้าวว่าต้นข้าวนั่งเบิ่งอีพ่ออีแม่เล่นดีกว่าครับ <laughs> นี่นะคะ อาการของหมาเรานะคะ ดูเหมือนจะสุดแล้วดูเหมือนจะหมดแรงแล้วนะคะ
ข้าวว่าข้าวเหมาะกับการนั่งเก๊กหล่อๆมากกว่านะฮะแม่ฮะ
อ่ะตามนั้นจ้า ว่ายน้ำเล่นน้ำกันสะใจแล้วก็ถึงเวลาต้องอาบน้ำเป่าขนกันแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นข้าวโตมาพ่อแบงค์แม่อุ๋ยก็ไม่เคยต้องอาบน้ำให้ต้นข้าวเองเลยนะคะ ไปพึ่งร้านตลอด ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของต้นข้าวนะคะ ที่พ่อแบงค์กับแม่อุ๋ยเนี่ยจะได้อาบน้ำให้ต้นข้าวนะดูจากหน้าตาต้นข้าวคงชอบเลยเนาะว่าไหมคะ ไหนว่าพลังหมดแล้วไงต้นข้าว
ใครบอกพลังไซไม่มีหมดง่ายๆหรอกครับ
อ่ะจ้ะอ่ะเชิญวิ่งไปกับพ่อแบงค์เลยนะจ๊ะ ดูนะคะ พลังไซของเราไม่มีวันหมดง่ายๆค่ะ แบตสำรองมีเหลือเฟือไม่เคยหมด ดูนะคะ ดูอ่ะลุ้นกันเอาเองค่ะ ว่าเขาจะวิ่งกันไปถึงไหนอ่ะไป วิ่งกันเข้าไปเออนะอ่ะ
สำหรับบ้านพักที่นี่เขาก็จะมีบริการส่งอาหารทะเลสดๆจากทะเลส่งตรงถึงบ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการส่งอาหารเช้าถึงบ้านด้วยค่ะ ใครที่ต้องการซื้อของกินของใช้ตกหล่นอะไรนะคะ ก็สามารถกดสั่งแอปเซเว่นได้นะคะ แม่อุ๋ยก็มีตกลงเหมือนกันค่ะ กดสั่งแอปเซเว่นมาส่งให้ถึงที่เลยไม่ไกลนะคะ หลังจากที่ไอหมาเรานะคะ วิ่งคึกคักกันเรียบร้อยแล้วก็ต้องเปลี่ยนใส่ชุดนอนค่ะ เตรียมตัวนอนกันแล้วนะคะ คือเราเตรียมให้ต้นข้าวเนี่ยนอนส่วนคนเนี่ยค่ะ เราก็จะไปกินย่างซีฟู้ดกันต่อนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้ากุ้งเผาและคนย่างกุ้งของเรานะคะ ลุงทอมนั่นเองค่ะ วันที่แม่อุ๋ยเข้ามาพักเนี่ยเป็นวันธรรมดาบรรยากาศตอนกลางคืนก็ค่อนข้างเงียบสงบดีมากเหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากมาพักผ่อนมาเที่ยวด้วยกัน หรือใครชอบมาเที่ยวกับเพื่อนแบบเฮฮาปาร์ตี้อุปกรณ์ที่นี่ก็ครบครันเลยค่ะ เรามาแอบดูต้นข้าวนะคะ ว่าตอนที่พ่อแม่ลุงป้าเนี่ยกินซีฟู้ดกันเขาทำอะไรอยู่
แม่ไปกินหมูกันนะ ตอนนี้นี่แหละลูกดีมาก
กินอิ่มปาร์ตี้กันเต็มที่แล้วได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ แล้วดูต้นข้าว นอนบนที่นอนแม่อุ๋ยดีใจมาก ทีแรกกะว่ากลับไปจะไปซื้อที่นอนให้ต้นข้าว แต่พอเช้ามาดูค่ะทุกคน นี่ที่นอนอยู่นี่ นู่นหมาเราอยู่นู่น โอ้โหกะจะซื้อให้ซะหน่อย ไม่ได้ซื้อซะละ ไอหมาเราไม่ค่อยชอบนอนที่เตียงนอนเท่าไหร่นะคะ ดูไอ้หมาของเรางัวเงียยังไม่อยากตื่นนะคะ ดูเขาทำท่าสลึมสลือ
คือยังไม่อยากตื่นเลยอ่ะ มันเช้าแล้วเหรอครับ โอ้ย บิดขี้ค้านก่อนนะ บิดขี้ค้านไปหนึ่งขยุก Morning ครับ Morning ครับ Morning เอ๊ะ พ่อแบงค์ยังไม่ตื่นเลย พ่อแบงค์ยังไม่ตื่นเลยอ่ะ บิดขี้ค้านอีกสักขยึกดีกว่า ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าครับ ไปปลุกพ่อแบงค์ก่อนนะ พ่อแบงค์ตื่นได้แล้วฮะ มันเช้าแล้วฮะ Morning บิดขี้ค้านอีกรอบหนึ่ง พ่อแบงค์ตื่นแน่เดี๋ยวต้นข้าวนั่งรอม่องนี้นะครับ
ตื่นมาแล้วพ่อแบงก์ก็มาเล่นห่านในสระน้ำกันต่อนะคะ ดูแม่อุ๋ยเสียวกลัวจะแบบกระดกน้ำไปด้วย แล้วก็ห่านหงายหลังลงน้ำไปด้วยนะคะ แต่นี่เขาเซียนมากเลยนะคะพ่อแบงค์มาเที่ยวชะอำครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า happy แล้วมีความสุขแล้วก็สบายใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ที่พักที่ดีแล้วก็ลงตัวกับเรามากๆ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรเลยและได้พาต้นข้าวนะคะ มาเที่ยวกับเราด้วยสำหรับพ่อหมาแม่หมาแบบเราที่เลี้ยงหมาเหมือนเป็นลูกเนี่ยค่ะ ขอแค่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วมีเขาไปด้วย แล้วเขามีความสุขได้ร่วมกิจกรรมกับเราทุกๆอย่างแบบนี้ค่ะ เราก็มีความสุขและ happy มากๆเลยมีความสุขสบายใจขนาดไหนดูอากาศต้นข้าวเราสิคะ ดูสิน้องนั่งสบายใจน่าดูเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่พักเป็นบ้านพักพูลวิลล่าที่ชะอำอยู่ไม่ไกลจากทะเลนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครบครัน เหมาะกับการพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อน ไม่ว่าจะมีเด็กหรือมีน้องหมานะคะ ก็พากันมาได้เลย ถึงเวลาที่ต้องเตรียมตัวแต่งตัวไปเที่ยวทะเลกันต่อแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ติดตามน้องต้นข้าวหมาด็อกแดกฝากกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเรามาดูต้นข้าวไปวิ่งเล่นที่ชายหาดชะอำกันนะคะ ว่าต้นข้าวของเราจะมีความสุขและ happy ขนาดไหนสำหรับใครที่อยากมาพักที่ Orange Pool Villa บ้านพัก Pool Villa ชะอำแจ้งว่าเจอจากรีวิวเพจน้องต้นข้าวหมาด็อกแดกฟรีไปเลยค่ะ ค่าที่พักน้องหมา1ตัวนะคะ สุดท้ายนี้ต้นข้าวพ่อแบงค์แม่อุ๋ยและพวกเราชาวด็อกแด็กแฟมิลี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ